สวัสดีครับพี่เพื่อนครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม HappyBangpu นะครับ วันนี้ผมถือว่าพักสายเกี่ยวกับเรื่องของพระเครื่องนะครับ วันนี้เราจะมาสายมูกันครับ แต่ว่าสายมูที่ผมจะไปเนี่ย ไปอยู่ถนนเพชรบุรีนะครับ สมัยก่อนนะครับถนนเส้นนี้เนี่ยจะมีห้างอยู่อันหนึ่งที่ ถ้าใครนึกถึงอุปกรณ์ไอทีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครับต้องนึกถึงห้างพันทิพย์ใช่ไหมครับประตูน้ำนะ แต่ตอนนี้ครับพันทิพย์ประตูน้ำครับได้ ทำการ renovate ใหม่แล้วก็เปลี่ยนผู้บริหารใหม่นะครับเปลี่ยนชื่อมาเป็นห้างฟีนิกซ์ครับ นี่นะครับ นี่คือห้างฟีนิกซ์ครับ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปเข้าไปดูข้างในกันครับ นะครับ จบข้างในห้างฟีนิกซ์กันนะครับนะครับ คนเยอะนะครับ ตอนนี้นะครับก็ ก็จะตอนนี้ข้างในห้างครับก็จะเป็น ศูนย์อาหารนะครับ แต่ว่าที่ที่เราจะไปเนี่ยเราไม่ได้ไปศูนย์อาหารนะครับ เราจะไปสายมูกันครับ จะไปถามพี่รปภสวัสดีครับ เอ่อพอดีผมจะไป ไหว้พระพิฆเนศ อยู่ชั้นหกใช่ไหมครับ อ่าขึ้นทางไหนครับ
จะขึ้นลิฟต์หรือขึ้นบันไดคะ
ใช่ครับ ขึ้นลิฟต์ครับ ลิฟต์ทางนี้ฮะโอเคครับ เอ่อวันนี้นะครับมาสายมูนะครับผมจะ พาพี่ๆเพื่อนๆนะครับไปไหว้พระพิฆเนศครับที่นี่มีพระพิฆเนศ เอ่อองค์ใหญ่มากนะครับอยู่ชั้นหกนะฮะ เป็นปางปางหนึ่งที่บอกเลยว่าไม่ค่อยจะพบเห็นกันนะครับแล้วก็ เอ่อ หาบูชานะครับหรือท่านจะไปกราบไหว้ปางเนี่ยยากมากนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ที่เทวสถานต่างๆนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็รอลิฟต์อยู่นะครับก็ วันนี้จากสายพระเครื่องครับไปวันนี้มูเต็มตัวนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปไหว้พระพิฆเนศกันครับซึ่งปางเนี่ยรับรองว่าทุกคนจะต้องว้าวแล้วก็ หายากนะครับที่ปางนี้จะมีให้บูชานะครับ โดยครับ เข้ามาในลิฟต์แล้วครับ มาพอดี เออลิฟต์ขึ้นจะมีแค่ชั้นห้านะครับเดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นไปชั้นหกนะครับ เออตอนนี้ผมอยู่ออกมาชั้นห้านะฮะแต่ว่าเราจะขึ้นไป ชั้นหกนี่ไปตรงไหนเดี๋ยว ต้องถามเจ้าหน้าที่ก่อนนะ เออเมื่อกี้ผมถามพี่รปภแล้วนะครับก็คือ เอา ลิฟต์มาที่ชั้นห้านะครับแล้วก็ เลี้ยวขวาเดินตรงมานะครับ เลี้ยวขวาเดินตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับนะครับ เดินไม่เหลือจะเจอป้ายคำว่านะครับ Access World Retail แล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายเดินขึ้นบันไดขึ้นมา เลี้ยวซ้ายเดินบันไดขึ้นมานะครับ โอ้อันนี้แม่บ้านกำลังทำความสะอาดอยู่ครับ ใกล้ที่จะถึงนะครับขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับกำลังทำความสะอาดอยู่ โอ้โหเห็นไหมครับ โอ้โห โอ้โห เมื่อกี้เห็นไหมครับ ตื่นเต้นครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมเห็นพระพิฆเนศปางนี้นะครับ โอ้ตื่นเต้นมากเลยครับ เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูรอบๆนะครับ เราไปดูครับ นี่ครับ พระพิฆเนศปางนี้เขาเรียกว่าปางเหรัมภะคณปตินะครับ ก็คือเป็นพระพิฆเนศห้าเศียรสิบกรนะครับประทับนั่งบนพญาราชสีห์ นะครับปางนี้ก็คือเด่นในเรื่องของอำนาจนะครับบารมีคนไหนที่เปิดร้านใหม่ เอ่อเปิดห้างนะครับหรือ ทำธุรกิจใหม่ๆนะครับ เหมาะสำหรับบูชามากนะครับจะได้เรื่องมหาอำนาจการเงินการงาน นะครับเงินทอง เป็นครั้งแรกนะครับที่ที่เจอปางนี้ใหญ่ขนาดนี้นะครับในประเทศไทยนะครับ อยู่ที่ห้างฟีนิกซ์นะครับท่านที่เป็นสายมูนี่ไม่ควรพลาดเด็ดขาดครับ ใหญ่ ยิ่งใหญ่มากครับ สวัสดีครับ ก็เมื่อกี้ผม ได้ทำการไหว้องค์พระพิฆเนศไปเรียบร้อยนะครับโดย เอ่อได้นำน้ำนะครับแล้วก็นมจืดพวงมาลัยแล้วก็ ธูปหนึ่งเอ่อธูปเก้าดอกนะครับแล้วก็เทียนหนึ่งคู่นะครับในการมาไหว้พระพิฆเนศนะครับที่สำคัญนะครับถ้าใครอยากจะไหว้พระพิฆเนศเนี่ยจะต้อง เอ่อห้ามมีเนื้อสัตว์นะครับอาจจะเป็นขนมหรืออาจจะ เอ่อ ใส่ไข่ได้นิดหน่อยนะฮะอย่างเช่นพวก ขนมหวานบางชนิดนะครับแต่ถ้าให้ดีก็คือให้มีเนื้อสัตว์ให้น้อยที่สุดนะครับเพราะว่าท่านเป็นเทพที่บริสุทธิ์นะครับ แหมผมตื่นเต้นไม่หายเลยครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้เจอ ปางเหรัมภคณปติที่ใหญ่นะครับแล้วก็ ศักดิ์สิทธิ์น่าเกรงขามมากนะครับ ที่ผมไหว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นอกจากตรงนี้จะมีพระพิฆเนศแล้วเนี่ย เอ่อยังมีศาลอีกศาลหนึ่งครับ เป็นศาล เอ่อเอศาลอะไรผมเข้าไปดูก่อนนะครับ เอ่อเป็นศาล เจ้าแม่ตะเคียนชื่อว่าแม่นาง อัญมณีคเนสเทวีนะครับ คือ เอ่อแกะสลักจากไม้ตะเคียนท่อนเดียวโอ้โหเบิกเนตรเมื่อเดือนกันยี่สิบสี่กันยาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ นี่ครับ นี่ครับท่านใดที่มาขอพรพระพิฆเนศแล้วก็มาขอพรของแม่นางอัญมณีคเนสเทวีได้ด้วยนะครับหาทุกวันนี้ ลูกก็มาไหว้พระพิฆเนศแล้วก็พา พี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านมาไหว้ด้วยขอพรพระพิฆเนศแล้วขอพรพระแม่นางอัญมณีด้วยเถอะ นะครับครับ ตัวนี้ก็จะมีศาลตายายนะครับ นี่ครับว่าโอ้มาที่เดียวครับครบทุกอย่างนะครับ ถือว่าเป็นสายมูหรือว่ามูเก็ตติ้งตัวจริงเลยนะครับห้างฟีนิกซ์ครับ นี่ครับพระพิฆเนศนะครับ พอเสร็จแล้วก็ มีมาไหว้อาจจะเป็นแม่นางตะเคียนตรงนี้นะครับแล้วก็ มีศาลพ่อปู่นะครับ ผมพา คุย อันนี้จะเป็น พระพุทธครับ โอเค ส่วนนี้จะเป็นเอ่อพระพุทธรูปนะครับอ่าถือว่าครบเลยนะครับวันนี้ เมื่อกี้ตอนที่ไหว้องค์พระพิฆเนศนะครับผมได้เตรียมมาเองจากที่บ้านนะครับก็มีพวงมาลัยนะครับแล้วก็น้ำนมผมเตรียมมาเองนะครับ แล้วก็มีดอกไม้ธูปเทียนเตรียมมาเองแต่จริงๆแล้วครับ เอ่อที่นี่มีจำหน่ายนะครับ นี่ครับ คือท่านขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็เตรียมมาแต่น้ำเตรียมมานมหรืออาจจะเตรียมขนมที่ไม่มีเนื้อสัตว์นะครับน้ำนะครับมาเองนะครับส่วนดอกไม้นะครับเห็นไหมฮะ ธูปเทียนจะมีเทียน มีให้บูชานะครับยี่สิบบาทนะเหมือนบำรุงแค่นั้นเองครับเห็นไหมฮะ ท่านมาหยิบได้นะครับจะมีเจ้าหน้าที่นะก็แย่ยี่สิบบาทนะครับอันนี้บูชาสร้อย ถือว่าไม่ต้องเตรียมดอกไม้มานะครับตรงนี้สดกว่าด้วยแต่ก็ เออแค่มาไหว้แล้วก็เราอาจจะเตรียมน้ำเตรียมนมมานะครับหรืออย่างอื่นที่เราต้องการมาถวายนะครับ อันนี้ผมถ่ายให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ ขึ้นมาชั้นห้าแล้วก็ออกมานะครับเดินเข้าไปนิดนึงขึ้นมาชั้นหกเห็นไหมครับ โอ้ ลมเย็นมากนะครับนี่ครับ ห้างฟีนิกซ์ครับ บรรยากาศโดยรอบดีมากนะครับ นะ ครับเมื่อ น่ามาไหว้มากเลยนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับ เอ่อห้างฟีนิกซ์นี่คือเปิดบริการทุกวันนะครับ ก็เหมือนเวลาห้างทั่วไปก็อาจจะสิบโมงอาจจะปิดถึง สองทุ่มนะครับแต่ว่าองค์ พระพิฆเนศเนี่ยปางเหรัมภะคณปตินี้ท่านมาไหว้ทุกวันครับผมไหว้เสร็จแล้ว รู้สึกว่าเออจิตใจเราเหมือนกับเราเย็นลงนะครับแล้วก็ เป็นปางที่ไม่ค่อยเห็นนะครับที่ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ห้างฟีนิกซ์ครับผมครับ พันทิพย์ประตูน้ำเก่านั่นเองนะครับถ้าใครไม่รู้จักนะครับ เชิญพี่ๆเพื่อนๆครับมาได้เลยนะครับที่นี่ครับเหมาะมากครับสำหรับสายมูครับไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมีไปสายมูที่ไหนใหม่นะครับฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ Happy Bangpu ครับ ครับ Happy Bangpu นะครับ สวัสดีครับผม